รถไฟฟ้าไหม
รถไฟฟ้าหน่อย อันนี้น่าสนใจนะครับ
อืม
ก่อนจะไปคุยกับเสแมว คือเรื่องนี้อย่างที่บอกไปช่วงต้นนะครับ ว่าเอ๊ะอยู่ๆเหมือนจะเป็นการเอานิ้วไปจิ้มปลั๊กไฟหรือเปล่า คือมันมันแบบอยู่ๆมาแล้วจิ้มแล้วช็อตเลยแล้วเป็นเรื่องเลยขึ้นมาหรือเปล่าสำหรับสสภูมิใจไทยอย่างคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเพิ่งคุยกันไปไม่กี่วันก่อนสสโต้งนะฮะศรีสะเกษภูมิใจไทยคือเรื่องมันใหม่
อ่า
วันนี้เนี่ยอยู่ๆมีประเด็นขึ้นมา คุณสิริพงษ์แกพูดถึงกรณีคุณชัชชาติ ที่ไปไปพูดเมื่อวานเข้าใจว่าเป็นบทสรุปจากที่ประชุมส่วนหนึ่งว่าจะตัดสินใจเก็บค่าโดยสาร
อืม
รถไฟฟ้าสายสีเขียว
อืม
ที่เป็นปัญหากันอยู่เวลานี้นะฮะตลอดสาย ในราคาห้าสิบเก้าบาท
อืม
โดยจะใช้เวลาหนึ่งเดือนในการพิจารณา
ครับ
ซึ่งคุณสิริพงษ์เนี่ยนะฮะสสโต้งเนี่ยแกคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้แหละที่บอกจะให้เก็บห้าสิบเก้าบาทตลอดสายเนี่ยบอกว่าเห็นด้วยนะ เห็นด้วยที่ต้องเก็บค่าโดยสารในส่วนต่อขยายสองช่วงเพื่อความเป็นธรรมแต่ อยากให้ท่านเนี่ยลองทบทวนเรื่องราคาให้ถูกลงกว่าเดิมได้ไหม
อืม
เพราะว่าท่านเนี่ยเคยพูดบนเวทีเสวนาของสภาองค์กรผู้บริโภค นะครับในหัวข้อรถไฟฟ้าต้องถูกลงทุกคนต้องขึ้นขึ้นได้ ผู้ว่ากทมช่วยได้หรือไม่ซึ่งคุณสิริพงษ์บอกครั้งนั้นเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยระบุว่าราคาค่าโดยสารเนี่ยเป็นไปได้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท นั่นเท่ากับว่าท่านน่าจะมีแนวทางให้เป็นไปตามราคานี้แล้ว มิเช่นนั้นท่านคงไม่พูดออกมา
อืม
ตอนนี้โอกาสมาก็ขอให้ทำเลยเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชน
ครับ
นี่คือประเด็นหนึ่งที่คุณสิริพงษ์พูดออกมาวันนี้
คือ คือในเชิงคุณสิริพงษ์เนี่ยเหมือนกับการทวง
อืม ทวง
ทวงนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะคุณคุณชัชชาติเนี่ยแกพูดเมื่อวานเนี่ยผลสรุปเบื้องต้นบอกห้าสิบเก้าแต่คุณสิริพงษ์บอกก็ก็ก็ทำไมไม่เอาสามสิบอ่ะ
อืม
อ่า
ใช่ใช่คืออ้าวเคยพูดไว้ว่าสามสิบทำได้เนี่ยจะเป็นจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะอยู่ในระหว่าง
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตามที่ท่านพูดเอาไว้
อืม
เพราะว่าถ้าไม่งั้นท่านคงไม่พูดออกมาคือคุณสิริพงษ์แกไปอ้างอิงตรงนี้
อืม ครับ
อ่าทีนี้นั่นแหละฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลยวันนี้
นี่ ใช่
แล้วปรากฏไม่พอยังไงมีคุณศักดิ์สยามมาอีกใช่ไหม
ไม่ใช่คุณสิริพงษ์คนเดียวไงเออคุณศักดิ์สยามก็มาพูดต่อฮะคือเหมือนรับรับลูกกันมาเป็นทอดๆอ่ะ
เออ ครับ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบนี่ระดับรัฐมนตรีคมนาคมเลย
ครับ
นะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ฮะที่คุณชัชชาติมาพูดว่าเอ๊ะมันควรจะอยู่ห้าสิบเก้าบาทตลอดสายเนี่ย
อืม
คุณศักดิ์สยามบอกว่าเอ้ยรอดูให้ชัดเจนก่อนดีกว่านะเพราะเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยมันต้องไปดูที่ต้นเรื่อง
อืม
นะครับเหมือนกับเราสวมเสื้อเนี่ยถ้าเรากัดกระดุมเม็ดแรกผิดนะ มันจะกัดผิดทุกเม็ดเลย
อืม
อย่าไปดูปลายทางขอให้ไปดูต้นทางเออนี่คือต้นทางของคุณศักดิ์สยามเนี่ยก็คงเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสัญญาหรือเปล่า
ใช่
สัญญาระหว่างกัน ระหว่างกทม บี ที เอส แล้วก็หนี้สินอีกเป็นแสนล้าน
อืม ใช่
ค่าเดินรถอีก สองหมื่น กว่าล้าน
ใช่
นี่นะฮะ คือ นักข่าวก็ถามคุณศักดิ์สยามว่า ไอ้แล้วไอ้เรื่องนี้มันจะกัดกระดุมถูกเม็ดได้เมื่อไหร่ นะถ้าคุณบอกว่ากัดผิดเม็ดแล้วเนี่ย
อืม
คุณศักดิ์สยามก็บอกว่าคือมันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงคมนาคมเอานี่ผมเพิ่งทราบ
อืม
ผมอ้าวกระทรวงคมนาคมไม่ได้ดูแลเรื่องรถไฟฟ้าเหรอนะที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นคนเชิญประชุมมาตลอดทราบว่าทางปลัดคมนาคมเชิญปลัดกทมมาหารือแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะหลายเรื่องเป็นเอกสารคมนาคมเออเป็นที่เอกสารของกระทรวงคมนาคมเนี่ยเคยขอไปปัจจุบันก็ยังขออยู่
อืม
ยังไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาหรือเรื่องอื่นๆฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าทุกเรื่องเนี่ยถ้าทำตามกฎระเบียบกฎหมายมติครม.มันก็ต้องมีหลักธรรมาภิบาลมีความโปร่งใสตรวจสอบได้สุดท้ายต้องรับฟังความเห็นพี่น้องประชาชน เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวอย่างที่ผมเคยบอกไปเรามีข้อท้วงติงให้ดำเนินการให้ครบตามนี้ซึ่งก็ต้องรอทางกทม
ครับ
อืม
อันนี้คือตอบคำถามว่าจะกัดถูกเม็ดได้เมื่อไหร่
กาถูกไหมเมื่อไหร่ นะ นักข่าวก็ซักต่อว่าเอาแสดงว่ามันต้องกลับไปคุยที่ต้นทางใช่ไหม
อืม
ที่คุณบอกว่ากระดุมเม็ดแรกเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีคมนาคมก็บอกใช่ต้องกลับไปดูทุกเรื่อง
อืม
โครงการทุกโครงการมันมีการศึกษาผมเคยให้ความเห็นไม่หมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยต้องเป็นระดับฝ่ายข้าราชการประจำที่ต้องดำเนินการไม่เช่นนั้นถ้าไม่ไปดูนะสุดท้ายกระดุมเม็ดแรกผิด นะแล้วเราไปต่ออันนี้ก็ไม่รู้ว่าเม็ดที่เท่าไหร่ไปแล้วตอนนี้
อืม
คนที่กัดต่อมันก็กัดผิดกันไปอีก
ครับ
นี่
นี่แหละเป็นประเด็นจากรัฐมนตรีคมนาคม
เออ
ก็ยิ่งมาย้ำประเด็นที่คุณโต้เปิดไปอีก
ใช่
จากภูมิใจไทย คนก็เลยสงสัย เฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแบบนี้
อืม
ปรากฏไม่ทันไรตอนบ่ายคุณชัชชาติตอบเลยฮะ
ครับ
ตอบเลยนะครับ คุณชัชชาติก็พูดถึงประเด็นนี้แหละ คือเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยแกไปตรวจงานนะครับ และแกก็ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้แหละฮะ ที่บอกว่ามีการพูดกันว่าคุณชัชชาติจะเก็บ ห้าสิบเก้า บาทตลอดสาย ในการเก็บค่า
อืม
บี ที เอส สายสีเขียวตลอดสายนี่นะฮะ แกเปิดมาบอกเฮ้ย เข้าใจคลาดเคลื่อน
อืม
หลายคนเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องนี้ คุณชัชชาติบอกว่าปัญหารถไฟฟ้าคือไอ้ส่วนต่อขยายสีเขียวเนี่ยที่ให้บริการเนี่ยขณะนี้มันมันไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าบริการคือวิ่งฟรี
อืม
วิ่งฟรี จากข้อมูลของทีมผู้บริหารเนี่ยนะฮะของ ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยมีข้อเสนอมาว่าควรจะจัดเก็บค่าบริการตลอดสายขั้นสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาท ดังนั้นเนี่ยราคาที่คุยกัน ห้าสิบเก้า ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แผนแก้ปัญหาระยะยาว แต่มันเป็นการแก้ระยะสั้น
อืม
แก้ระยะสั้น นะฮะ แล้วคุณชัชชาติก็บอกว่าตัวเลข ห้าสิบเก้า เนี่ยนะฮะที่รับข้อเสนอมานั้นเนี่ยคือกทมเนี่ยเขาเคยให้สำนักการจราจรและขนส่ง สจสเนี่ยพิจารณาข้อมูลอยู่ ซึ่งเขาใช้สูตรคำนวณคือ สิบสี่ บวก สอง เอ็กซ์ x เนี่ยคือจำนวนสถานีที่นั่ง นะซึ่งจะไม่ให้ค่าบริการสูงสุดนะฮะเดิมที่ระบุไว้ไม่ให้เกินประมาณนี้เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าสิบเก้า บาทมันเป็นการแก้ระยะสั้นของส่วนต่อขยายที่ผ่านมาเนี่ยกทมต้องจ่ายค่าเดินรถที่ตอนนี้เก็บฟรีอยู่เนี่ย
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยฮะพันล้านบาทต่อปีหลายพันล้านด้วย นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นระยะยาวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่เรื่องของสัมปทานเพราะว่ามันต้องรอหลังเจ็ดสองที่สัมปทานหลักมันหมดก่อน
อืม ครับ
นะฮะและคุณชัชชาติก็บอกว่าคือย้ำนะแกย้ำบอกว่าห้าสิบเก้าบาทที่ตั้งไว้เนี่ยเพื่อระยะสั้น
อืม
แกพยายามจะเน้นตรงส่วนนี้บอกแก้ระยะสั้น
ครับ
ส่วนเรื่องส่วนต่อขยายที่คุยกันเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกับค่าบริการที่หาเสียงไว้ก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับสำหรับนโยบายที่เคยหาเสียงว่าค่าบริการรถไฟฟ้าควรจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ไม่ได้หมายความว่านั่งจากสถานีต้นทางถึงปลายทางเป็นราคานี้นะแต่คิดจากราคาค่าโดยสารเฉลี่ยที่คนใช้บริการเดิมนะคิดค่าเฉลี่ยเนี่ยแปดสถานี
อืม อืม
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาคำนวณว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดสถานีคือไอ้สามสิบบาทเนี่ยมันมาจากตรงนี้มันมาจากสูตรไอ้สิบสี่บวก
อ๋อ
สอง เอ็กซ์ ของแก
<coughs>
x เนี่ยคือแปด
อา
ที่เป็นค่าเฉลี่ย
คือ
มันก็จะได้ประมาณสามสิบบาทพอดี
ไม่ มันไม่ได้หมายความว่าทั้งเส้นเนี่ยเสียแค่สามสิบ
สามสิบบาท ใช่
เออ
ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือคิดจากเฉลี่ย
ครับ
แต่ว่าทั้งเส้นเนี่ยแกพยายามจะคุมไว้ไม่ให้เกินห้าสิบเก้าบาท
ครับ
อันนี้คือประเด็นที่แกพูดมาแต่ทีนี้นิดนึงคือประเด็นที่มันมีปัญหามาเนี่ยนะฮะที่คุณคุณสิริพงษ์แกพูดมาบอกว่าตอนที่ไปฟังจากเวทีเสวนาของสภาองค์กรผู้บริโภคคือตอนนั้นเนี่ยคุณชัชชาติแกไปพูดและแกพูดกับคุณแยมฐาปนี
อืม
ไปให้สัมภาษณ์คือคุณแยมเนี่ยคุณแยมเนี่ยแกถามว่าไอ้ที่สภาองค์กรผู้บริโภคพูดถึงยี่สิบห้าบาทตลอดสายเนี่ยยี่สิบห้าบาทตลอดสายเนี่ยอาจารย์มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหม
อืม อืม
และคุณชัชชาติบอกว่าเป็นไปได้ครับ
ครับ
แต่ต้องมีประสิทธิภาพในการต่อรองอันนี้มันเลยกลายเป็นประเด็นที่มันมามัดตัวคุณชัชชาติ
อืม ครับ
ก็คือว่าคุณชัชชาติดันไปตอบว่าเออมันสามสิบบาทตลอดสายจริง
อา
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คุณคุณสิริพงศ์ก็เอามาเอามาพูดต่อได้ไงพอมันมีประเด็นว่าจะคิดห้าสิบเก้าบาทมันเลยกลายเป็นปัญหาวันนี้คุณชัชชาติแกก็เลยต้องมาย้ำใหม่ว่าเฮ้ยมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
อืม อืม ครับ
เออมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือไอ้สามสิบบาทที่พูดกันเวลานี้เนี่ยเป็นสามสิบบาทที่คิดจากราคาเฉลี่ยคิดจากสถานีที่ขึ้นกัน
ใช่ เป็น ประมาณ แปด หรือ สิบเอ็ด สถานีเป็น
ประมาณนั้น
range ของมัน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมดูกราฟิกนี้
เออ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะงง
จะได้เข้าใจกันว่าปัญหาไอ้สามสิบบาทมันมาจากไหนเอออ่ะ
จะได้เข้าใจตรงกัน อ่า ท่านผู้ชมดูกราฟิกอันนี้ฮะ ท่านผู้ชมเห็นสีเขียวเข้มไหมครับ มีสองเส้น เส้นหนึ่งคือสนามกีฬาแห่งชาติกับสะพานตากสิน
อ่า
เส้นหนึ่งคือหมอชิตกับอ่อนนุช
อ่า
สองเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ปีสี่สอง
ใช่
ที่สร้างกัน บี ที เอส ตอนนั้น
จะหมดสัมปทานเนี่ยคือปีเจ็ดสอง
ใช่
เส้นนี้เนี่ยท่านผู้ชมถ้าสมมติท่านผู้ชมนั่งจากหมอชิตไปอ่อนนุชเนี่ยสุดสายเนี่ยสี่สิบสี่บาท
ถูกต้อง
ถ้าแค่หนึ่งสถานีก็สิบหกบาทสิบหกบาทอ่า
สิบห้าบาทสิบหกบาทเออ นั่นแหละ
สิบหกถึงสี่สิบสี่นี่คือเส้นหลัก สัมปทานส่วนต่อขยายอันที่หนึ่งที่ถัดมา
ใช่
ก็คือในส่วนของสะพานตากสินวงเวียนใหญ่บางหว้า นะอีกฝั่งก็คืออ่อนนุชแบริ่ง
อ่าสีเขียวๆอ่อนๆเนี่ย
เขียวอ่อน
อ่า
อันนี้เนี่ยกทมไปจ้าง บีที
บี ที เอส
เอส ซี ก็คือ บี ที เอส เนี่ย
ใช่
เดินรถฮะ
ใช่
ถึงปีแปดห้า
แต่ว่าอันนี้เงินเข้ากทมนะ
อ่า
ซึ่งอันนี้เขาคุมไว้ว่าสิบห้าบาทตลอดสาย
อันนี้เก็บอยู่
อ่าเก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บอยู่ถ้าช่วงนี้คือเก็บสิบห้าบาท
ใช่
ถ้าท่านโดยสารจากแบริ่งไปหมอชิดท่านก็เก็บสี่สิบสี่บวกสิบห้าไป
ห้าอ่าประมาณนั้นถูกถูกก็จะเป็นห้าสิบ
อ่าใช่ไหมฮะ
ห้าสิบเก้าใช่ไหม
แต่ไอ้สัมปทานอันที่สามเนี่ย
อันนี้เป็นปัญหา
ที่เป็นปัญหาอันที่สามเนี่ยมันคือจากแบริ่ง นะเห็นไหมฮะจุดฟ้าฟ้าเนี่ยสีฟ้าลากไปสมุทรปราการ
อ่า อ่า
ส่วนข้างบนก็คือเนี่ยฮะ
หมอชิด
หมอชิดลากไปคูคต
ใช่
นะอันนี้เนี่ยก็จ้าง บี ที เอส อยู่
ครับ
วิ่งอยู่ แล้วสัญญาก็หมดปีแปดห้าอันนี้ฟรี
อืม
ปัจจุบันไม่เก็บตังค์
ใช่ซึ่งคุณชัชชาติเน้นย้ำตรงส่วนนี้แหละว่ามันมีปัญหาอยู่เพราะว่ามันวิ่งโดยไม่เก็บตังค์ซึ่งกทมเนี่ยรับค่าใช้จ่ายปีปีหนึ่งเนี่ยหลายพันล้าน
อืม ฮะ
ก็เลยพิจารณาว่าเฮ้ยงั้นถ้าเก็บมาสักสิบห้าบาทได้ไหม
อืม
เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าพยายามจะคุมไม่ให้เกินห้าสิบเก้า
ใช่
เออ
คือทั้งเส้นเนี่ยนะฮะจะสีเขียวเข้มเขียวอ่อนสีฟ้ารวมทั้งเส้นเนี่ยนั่งสุดไม่ให้เกินห้าสิบเก้า
ใช่แต่คุณชัชชาติเน้นย้ำนะฮะว่าห้าสิบเก้าเนี่ย มันไม่ใช่ตลอดว่าคุณจะนั่งจากไหนจากไหนจะห้าสิบเก้าแต่ห้าสิบเก้าเนี่ยคือมันแม็กซิมัม
สูงสุด
มันแม็กซิมัมจากสมมุติคุณนั่งจากคูคตไปที่สมุทรปราการ
อ่า
มันต้องมันต้องไม่เกินห้าสิบเก้า
ใช่
อันนั้นคือที่คุณชัชชาติเน้นแต่ว่าไอ้สามสิบบาทที่มีการพูดกันเนี่ยมันมาจากสูตรคำนวณเฉลี่ยเฉยๆว่าสามสิบบาทเนี่ยมันมาจากการคาดคะเนว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยเนี่ยจะใช้ขึ้นเนี่ยไม่เกิน
อืม
เจ็ดแปด สถานีหรือล่าสุดสิบเอ็ดสถานีมันก็เอาไปคูณสูตรของแกเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณราคาสักสามสิบบาท
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่แกได้อธิบายไว้ว่าไอ้ที่สามสิบบาทมันได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวพอมันหมดสัญญาใหญ่เนี่ยหลังเจ็ดสองเดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกที
นี่แต่ประเด็นนี้เนี่ยโอ้โหตอนนั้นต้องก็ต้องต้องยอมรับนะว่า
อ่า ครับ
ก็เสียหน้าพอสมควรนะมีอยู่ช่วงจำได้ บี ทีเอส
อืม
มาทวงค่าโดยสารบนรถไฟฟ้า
ใช่
ทำ บี ที อาร์ ทวงค่าโดยสารเพราะว่าเนี่ยต้องจ่ายค่าจ้างเขาวิ่งเนี่ย
อืม
จนถึงสมุทรปราการถึงคูคตเนี่ยเดือนหลายพันล้าน
ใช่
นะฮะ
ตอนนี้นะฮะก็เป็นที่คุณชัชชาติย้ำอ่ะมันแก้ปัญหาระยะสั้นเท่านั้นแต่ระยะยาวค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ